いらっしゃいませขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MuTORA กันด้วยนะคะ คลิปนี้เราจะมาสอนลง mod PokeMod นะคะ ก็คือเป็น mod ของโปเกมอนที่เราลงไปในคลิปที่แล้วเนาะ คือ mod เนี้ยที่มาสอนอีกรอบเพราะว่ามันมีการลง mod เสริมอีก 2 ตัวนะคะ คลิปวันนี้เราจะมาพูดหมดเลยว่า วิธีการดู mod ที่จะลงเนี่ยคือดูยังไง เราจะลง mod ตัวนี้เราต้องใช้อะไรบ้าง เราต้องลงยังไง แล้วก็ถ้าเราไม่อยากเล่น mod แล้วเนี่ย เราจะเอาทีละมอนกลับคืนมายังไงนะคะ แล้วก็ถ้าลงแล้ว mod ใช้ไม่ได้เนี่ยต้องทำยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกให้หมดเลย PokeMod นะคะ PokeMod ก็คือ mod ตัวนี้เป็น mod สีม่วงนะคะ เป็น mod ที่เป็นโปเกมอนที่มันมีครบแทบจะทุกอย่างเลย figure ก็เปลี่ยนรูปการ์ดก็สวยนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะ จะเห็นว่าการ์ดมันสวยมากๆนะคะ สวยกว่าตัวโปเกมอนสโตร์แต่ว่าจะลงวุ่นวายนิดนึงให้เพื่อนกดที่ mod ได้เลย เมื่อกี้เรา new tab นะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาหน้านี้ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่า mod ที่เราจะใช้อะต้องการตัวอื่นเสริมไหม ให้กดดูที่ requirement ค่ะ มันจะบอกหมดเลยนะใน Nexus Mod อะพอเลื่อนลงมานะคะ นี่ mod ที่ต้องการก็คือ BepInEx นะคะ ซึ่ง BepInEx ก็คือเราได้ทำคลิปไว้แล้วในคลิปแรกนะคะ ใครไม่เคยลงก็ไปดูคลิปแรกนะ แล้วก็อันที่ 2 คือต้องการ TextureReplacer นะคะ ตัวนี้เราลงไปแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ทีนี้มันบอกต้องการตัวนี้ กดไปค่ะ New tab แล้วก็โหลดมา กด manual กด slow download ตามปกตินะคะทีนี้ก็ปล่อยให้มันโหลดไปค่ะ ทีนี้เราก็จะกลับมาที่PokeMod อีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะโหลด PokeMod ไปด้วย ทีนี้มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพราะมันจะแจ้งเราว่าแบบคุณมี mod 2ตัวนี้หรือยัง ถ้าเรามีแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ กดดาวน์โหลดได้เลย ตอนนี้เราก็ได้ไฟล์ mod มาแล้วเรียบร้อยนะคะ มันจะมาเป็นแฟ้มแบบนี้นะ ใน part ที่แล้วนะคะ เราให้เปิดแฟ้มแล้วก็ลากมาเลย บางคนอาจจะงง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสอนอีกแบบก็คือ ให้ลองสร้างโฟลเดอร์มาอีกสักหนึ่งโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็นำสองไฟล์ใส่เข้าไป ทีนี้คลิกขวาค่ะ แล้วก็เลือก extract to อันนี้ก็จะเป็นชื่อแฟ้ม มันก็จะออกมาเป็นแฟ้มนะคะ มันจะออกมาเป็นแฟ้มเนี่ยเป็นชื่อเดียวกันเลย จะได้ไม่งงเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็ลบ2ตัวนี้ทิ้งได้เลย ทีนี้เราก็จะมีแฟ้มนี้2แฟ้มละ พร้อมกับไฟล์ที่อยู่ในแฟ้มนะคะ เสร็จแล้วยังไงต่อ กลับไปที่ Steam ค่ะ คลิกที่รูปฟันเฟืองนะ จัดการนะคะ แล้วก็เลือกที่จัดการ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง อันนี้เราจะเปิดหน้าต่าง2หน้าไว้ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่เราดาวน์โหลดมา อันนี้เป็นหน้าต่างของไฟล์เกมที่อยู่ใน Steam นะคะ จะลงทำยังไง ให้เราไปที่ Texture ก่อน ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ จะเจอแฟ้ม Texture ดับเบิลคลิกเข้าไปอีก พอดับเบิลคลิกเข้ามาเนี่ย มันมีแค่นี้แหละ เพราะฉะนั้น ให้เราหยุดแค่ที่ texture ค่ะ กลับมาที่ไฟล์กลับมาที่แฟ้มของเกมนะคะ เลือก BepInEx ไปที่ plugin copy ก็ได้ ลากก็ได้ อ่ะทำ copy ก็ได้ อ่ะ copy วาง หรือคุณจะลากมาอย่างนี้เลยก็ได้เหมือนกัน ได้ texture แล้ว กดกลับไปค่ะ กลับมาที่ PokeMod ทีนี้ใน PokeMod เนี่ยเขาจะมีคำว่า readme ก็คือแสดงว่าผู้พัฒนาเนี่ยได้ใส่วิธีติดตั้งไว้ให้นะคะ ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษได้ หรือว่าเอาไปแปล Google ก็ได้นะ เขาจะบอกหมดเลยนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีที่แบบเราลงเองได้เลยนะ ไม่ต้องดูวิธีสอนก็ได้นะคะ เนี่ยเขาก็จะบอกหมดเลย เขาจะบอกละเอียดมากนะ อันดับแรกให้ install นะคะ BepInEx ไปก่อน แล้วก็ texture ลงไปด้วย ทีนี้ก็ให้นำไฟล์เนี่ยไปวางนะคะ ไฟล์ของเกมเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ไฟล์ รวมไฟล์ Music ด้วยที่เขาเสริมเข้ามา ก็เนี่ยเขาก็จะบอกหมดเลยนะคะให้ copy ไปแล้วก็ไปวางที่ตรงนี้ตรงนี้โอเค อันนี้เป็นในส่วนที่สำหรับ mod อื่นๆนะเผื่อใครแบบอยากลง mod อื่นๆ แล้วเราไม่ได้ทำคลิปนะคะ เพราะเราก็คงจะไม่ได้ทำคลิปทุก mod นะ ทีนี้ก็จะเห็นว่ามี 2 ไฟล์นะคะ ให้เราไปที่ไฟล์เกมก่อน เกมไฟล์นะคะ มี 4 ตัว อันนี้ไม่ต้องตกใจนะทำไมของเพื่อนไม่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ อันนี้เราลง Sublime Text นะคะ เพราะว่าเขียนโปรแกรมเนาะ กลับมานะคะ ให้กลับแฟ้มมาที่หน้าเดิม กลับแฟ้มเกมมาที่หน้าเดิมนะคะ เข้ามาที่ Card Shop Simulator Data ค่ะ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ค้างอยู่หน้านี้แหละ ไม่ต้องไปไหนแล้ว กลับมาที่หน้านี้ค่ะ คลิก ก๊อปทั้งหมด Copy ค่ะ แล้วก็วางทับเลยนะคะ ตัวนี้เลย กดไปเลย เสร็จละ อันนี้คือ mod เข้าแล้ว หรือเหมือนกันนะคะ จะคลิกลากมาเลยก็ได้ มันจะได้ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน กดกลับแฟ้มค่ะ แฟ้มของ PokeMod เนาะ กลับมาที่ตัวนี้พัชชี่ จะเห็นว่ามันมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ค้างไว้ก่อน กลับมาที่แฟ้มเกมค่ะ กดกลับไปที่ BepInEx ค่ะ มาที่ plugin แล้วก็เข้าไปที่ TextureReplacer นะคะ ทีนี้ให้เรากลับไปดู readme นะคะ ใน readme เนี่ย นี่ในข้อที่ 3 นะคะ เขาบอกว่าให้คุณอะ copy ไฟล์ทั้งหมดในแฟ้มอะไปวางที่ object ตัวนี้นะคะ ซึ่งมันก็คือแฟ้มนี้นั่นเอง ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ มันจะเป็นเปล่าๆ เหมือนเดิมค่ะ ลาก copy แล้วก็วาง หรือจะลากมาเลยก็ได้เช่นกัน เท่านี้เรียบร้อยค่ะ ปิดทิ้งไปเลย อันนี้ก็ปิดทิ้งเช่นกัน กดเข้าเกม ใช่ไหมกลายเป็นโปเกมอนแล้วนะ รอโหลดสักครู่นะคะ เรียบร้อยก็เป็น mod โปเกมอนเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับเพลงที่เปลี่ยนไป เพลงกลางวันกับกลางคืนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ พร้อมกับสิ่งของที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะมีน้อง figure แต่ว่าจะไม่เปลี่ยนทุกตัวนะคะ จะเปลี่ยนแค่บางตัวเท่านั้น แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่ ซึ่งน่ารักมาก มีลวดลายตุ๊กตาด้วยนะ เขาน่าจะเอารูปตุ๊กตามาลงเลยนะ นี่นะคะ ข้าวของถูกเปลี่ยนไปหมดเลย นี่ การ์ด กล่องนะคะ กล่องใส่การ์ด นี่ คนนี้ นี่เห็นไหมถุงก็เปลี่ยน คนนี้ใช้เป็นเงินสดนะคะ ถ้าใครใช้เป็นเงินก็จะ เป็นรูปอันนี้ด้วยนะ เป็นรูปปิกาจูนะคะ กดผิด ทำไมทอนเยอะจังอะ เนี่ยท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะเนี่ย มีโค้ดป้ายก็เปลี่ยนนะคะ เห็นปะเขาทำดีมากนะ แบบสวยงามมากนะคะ เป็น mod ที่ควรค่าแก่การโหลดมาเล่นสุดๆเลย เนี่ยลองเปิดการ์ดสักใบอะ โอ้ยหยิบมา2อัน อันนี้คือตั้งค่าไว้นะคะ ให้มันออกใบ ghost เนาะมันก็จะออก ถ้าไม่ได้ตั้งค่าหรือว่าไม่ได้โหลด แพ็ค custom เข้ามาเนี่ย มันจะอยู่ในแพ็ค Legendary นะคะใบ ghost ก็จะมีโอกาสออกอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเลย นี่นะคะ การ์ดที่เราสุ่มๆ โดยการใช้ mod โก โอเคค่ะ ทีนี้จะเสริมอีกเรื่องหนึ่งหลายคนชอบถามเข้ามาแบบทำไมลงแล้วเล่นไม่ได้ ลงแล้วเล่นไม่ได้ คือต้องบอกก่อนว่าเกม TCG Card Shop Simulator เนี่ยเขาพัฒนาโดยการใช้ Unity นะคะ ซึ่ง Unity นะเป็นเกมที่ เป็นแอปที่แบบถ้ามีการอัปเดตปุ๊บ mod ต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมาน่ะต้องอัปเดตตาม patch เกมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเกมอัปเดตแล้วตัว mod เนี่ยยังไม่มีการอัปเดตอะพอมาลงปุ๊บมันจะเล่นไม่ได้เลยนะ เกมมันจะเด้งออกนะคะ มันจะขึ้น error ทันที แล้วถ้ามัน error ต้องทำยังไง หรือว่าถ้าใครลง mod แล้วเบื่อแล้วอะอยากกลับไปเล่นเป็นเทนลามอนอะต้องทำยังไง คลิกเนี่ยค่ะ จัดการ แล้วก็เลือกคุณสมบัติ กดไฟล์ที่ติดตั้งแล้วนะคะ แล้วก็ตรวจสอบความสมบูรณ์ของไฟล์เกม เกมมันก็จะตรวจสอบ แล้วมันก็จะโหลดไฟล์ที่เสียน่ะ กลับเข้ามาเอง จากนั้นเกมก็จะกลับไปเป็นเทนลามอนนะคะ ส่วน mod ที่อยู่ใน plugin ก็ให้ไปที่ไฟล์ plugin แล้วก็ลบ mod ทิ้งได้เลย ในส่วนของตรงนี้จะไม่เกี่ยวกับ mod ใน plugin นะคะ จะเป็นแค่ในส่วนที่อยู่ในแบบพวก resource อะไรพวกนี้ที่อยู่ใน Data จะไม่เกี่ยวกัน นี่ขึ้นนะคะว่า 3 ไฟล์ล้มเหลว และจะถูกดาวน์โหลดใหม่ ตอนนี้มันก็กำลังโหลดแหละก็ปล่อยให้มันโหลดไป แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า mod อัปเดตตอนไหนอะไรยังไงนะคะ ตรงนี้คือบอกไม่ได้เลยว่า mod จะอัปเดตตอนไหน แต่เราดูได้ว่า mod อัปเดตวันไหน ให้ดูที่นี่ค่ะ last update เห็นปะอัปโหลด อันนี้คือวันที่เขาอัปโหลดเขา mod เนี่ยถูกลงตั้งแต่วันที่ 27 กันยาละ แต่ว่าอัปเดตครั้งล่าสุดเนี่ยคือวันที่ 5 นะคะ นี่ 5 ตุลาคม 5 ตุลาก็น่าจะเล่นได้แล้วนะคะ เพราะว่ารอบล่าสุดที่มีอัปเดตคือวันที่ 4 ตุลา mod นี้น่าจะเล่นได้แล้ว นี่ mod นี้ก็มีอัปเดตนะคะ นี่ตัว BepInEX คือมันเป็นเหมือนไฟล์เหมือนแฟ้มปกติอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอัปเดตอะไรมาก เขาก็แบบทำมาแล้วเนาะ ก็ทำทิ้งไว้เลย อันนี้ก็อัปเดตแล้วนะคะ นี่ให้ดูตรงนี้เอานะคะ ทั้งหมดในการลง mod ของเกมนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเปิดการ์ดเทนรามอนนะคะ ในเวอร์ชั่นต่างๆ ใน mod ต่างๆที่เพื่อนๆชอบนะคะ ตอนนี้มี mod ออกมาหลายแบบแล้ว แล้วก็มีการ์ดออกมาหลายแบบเหมือนกัน สนใจ mod ไหนก็ลองเลือกดูนะคะ แล้วก็อาจจะดูวิธีในการลง mod อื่นๆ ที่เราลงคลิปไว้ลงประกอบคู่กันก็ได้ เพราะว่ามันลงคล้ายๆกันเลย ก็ลงเหมือนกันนั่นแหละไม่ยากหรอก <laughs> แต่ถ้างงตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปสอบถามได้เลยนะคะ ว่างแล้วก็จะเข้ามาตอบนะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูกันนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วทุกคนครับจุ๊บบ๊ายบายค่ะ